มาอยู่นี่ไอ้ก้านยาวมาอยู่ใต้ฝาโอ่งนี่ เนี่ยมาให้น้ำ
ครับฝ่ายแดงก็มาจากโคเจริญนะครับ
โอ้เจริญบอกว่า
กับน้ำเงินก็ลูกหนองยางทอยนะครับ
หนองยางทอยกับห้วยเจริญมาเจอกันทีไรเนี่ยโหหมู่บ้านปั่นป่วน
ครับ
โคกเจริญโอ้โหมาจากโคกเจริญกับหนองยางทอย วันนี้นะมา
ครับก็มีลูกหนองยางทอยนี่ก็คือสดลูกหนองยางทอยนะครับนี่
ก็ อดีตแชมป์มวยนะครับถือว่าสดหนองยาง
ครับเป็น อดีตแชมป์มวยโอ้โหสุดยอดแล้วนะครับ
ลูกหนองยางทอยนี่ครับ
ก็ น่าจะอยู่ในยุคเดียวของอาจารย์วันจันทร์เลยหรือเปล่านะ
ก็ยุคเดียวกันครับ
ยุคเดียวกันนะพี่นะ
แต่
ครับสดลูกหนองยางทอยครับ
วังจันทร์นี่ต่อย มวยไทย
ครับ
แต่สดลูกหนองยางทอยในมวยสากล
ครับนั่นเพราะว่าในยุคนั้นของลพบุรีเราก็จะมี
ครับ
สอตะเภาทองก็จะมีไก่ป่านะถ้าผมจำไม่ผิดก็ไก่ป่าลูกสอตะเภาทองนะครับเป็นของพระเนียดนะครับแล้วก็อันนี้สดลูกหนองยางทอยและอาจารย์วังจันทร์น้อยสอพลังชัยนะครับก็จะอยู่ในยุคเดียวกันในมวยดังมวยเด่นในของลพบุรีเรานะครับวันนี้ของ
เนี่ยไก่ป่า
วันนี้มาจากที่วัดเขาลังเรานะครับวันนี้ก็ถือว่าได้รับ ความเมตตาจากทุกค่ายนะครับเอานำมวยเข้ามาและทางผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับวันนี้ได้ความเมตตาอนุเคราะห์จากพระครูสุนทรปรีชากิจหรือพระอาจารย์แดงของเรานะครับครูบาอาจารย์ที่ พวกเราเคารพนับถือนะครับไม่ว่าครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งใดอย่าลืมโอ้โหนี่มวยมันมาอีกแล้ว
นี่ รถมา
ดูสิว่าลูกหนองยางทอยกับโคกเจริญใครจะอยู่ใครจะไปใครจะแพ้โอกาสได้ดีหรือไม่ต้องมาดูกันมาดูกันแรกกันมาดูมาแรกกัน
ไอ้ ไป
มาดูกันมาแรกกัน
นี่เอาแล้วมึงเอ้ย มาไอ้การยาขวานำโอ้โหระหว่างโคกเจริญกับหนองยางทอยนี่โคกเจริญนี่ว่าถือว่าการเดินทำไง
ดูนะครับยังเป็นจุดเดียว
เพชรธรรมรัตน์ ธรรมรัตน์ธรรมรัตน์เดินตอยืนยงธรรมรัตน์ตอยืนยงมาไอ้การยาวการยาวมวยไทยยิม
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมา
นี่ โอ้โหตีให้อยู่โตโอ้โหนี่ ยังติดเชือก นี่กรรมการแยกมาตามเวทีก่อน มาอีกทีหนึ่งการยาวทำไงการยาวเฮ้ยไอ้การยาวการยาวอยู่ไหม
อาจจะดูความชิงไหวชิงพริบความได้เปรียบกันระหว่างคู่นี้
ไอ้การยาวล็อกคอไว้ก่อน
ครับ อาจจะดูครับ
การยาวต่อย ตี คนละช็อตคนละช็อตแน่หลุดไม่ได้แล้วนะหลุดไหมหลุดไม่โดนเดินอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ไอ้ธรรมรัตน์ อีกทีหนึ่งโอ้
ชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยม
ย
ดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไป โดนที่ใครอยู่นี่มันหมดแรงหรือเปล่าครับกดให้เห็นอย่าอ่อนแรงอย่าอ่อนล้าให้เห็น
เพชรอยู่ไหมเพชรมา
อย่าอ่อนล้าให้เห็น มาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปตีเข่าก็เดินทางไปโอ้ย
โอ้ย โอ้ย กองเชียร์บอก ลุกอย่างเดียวลุกตามกองเชียร์ลุกอย่างเดียวไอ้การยาว
ลุกไวต้องลุกไว ครับ
ติดเชือกติดเชือกติดเชือก อีกทีเดินมาอีกทีเดินมา อยู่ไหม โอ้โห โอ้โห หมดยกที่สองโอ้โห
มันเหลือหยดสดเหลือหลายเรามาดูกันโอ้โหในคู่นี้นะเสียงกรี๊ดกราดนี่เชียร์กันมาทั้งหมู่บ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห นี่ครับมา ไอ้ก้านยาวฟังเสียงกองเชียร์บอกลุกอย่างเดียวลุกอย่างเดียวอ๋อไอ้ ขาโต๊ะห่าง
บอกกันมาทั้งหมู่บ้านและทั้งหมู่บ้านมีแค่นี้นะ
เนี่ยวันนี้เหมารถ10 ล้อมาเลยทั้งหมู่บ้าน
ครับแล้วก็วิ่งดินกลับไปด้วย
นี่ครับว่า
ครับกรี๊ดกราดไม่ต้องห่วงนะนี่คือมวยไทยแท้ๆและ
เนี่ย
บรรยากาศของมวยพื้นบ้านของจริงนะครับวันนี้เรามาดูมามีที่นี่เท่านั้นวัดเขาลังพัฒนาครับเรายังมีกิจกรรมตรงนี้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งเพื่อไต่เต้าไปในวันที่ 11 ซึ่งของทาง จิตเมืองนนท์นะครับจิตเมืองนนท์ท่านรับปากแล้วว่าวันที่ 11 ตุลาคมจะมาจัดสัญจรที่นี่นะครับโอ้โหนี่ถ่ายทอดสดไป ทั่วโลกและประกาศข่าวดีนะข่าวดีก็คือวันที่ 26 เดือนหน้านะครับเราจะมาจัดตรงนี้อีกนะครับเพื่อ ก่อนที่จะขึ้นชกในแมตช์ใหญ่ในครั้งต่อไป
นี่มาแล้วโหไอ้การยาว ขาก็ยาวแขนก็ยาวยาวไปหมด ยาวยาวหมดวันนี้นะถ้าชนะวิ่งกลับไปเลยนะ โอ้โห โอ้โหวันนี้ไอ้ก้านยาวมีอัดฉีดแล้วมึง อีกทีเดินก้านยาว ก้านยาวดูเรื่องจะเดินนะเพชรธรรมรัตน์นะเพชรที่เกาะในก้านยาวก้านยาวเกาะในดี ดีไหมก้านยาวก้านยาวอย่าให้เหลี่ยมในอย่าให้หลุดมาก้านยาว ก้านยาวก้านยาวทำไงเหลี่ยม ก้านยาวเหลี่ยมทีเดินอย่าให้หลุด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 อย่าให้เหลี่ยมหลุดอีกทีเดิน มา ก้านยาวบังเหลี่ยมใน
ความมันที่คนที่
บังเหลี่ยมในไว้
โอ้โหอ่อนอย่าอ่อนล้าให้เห็นอย่าอ่อนล้าให้เห็น
มา
ครับไปแล้วทีนี้ตามไป
มาไอ้ก้านยาวเดิน อีก ความหมายละครังยังยาว หนทางอีกยาวไกล รวม
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังสดอยู่
ยาวอยู่ไหม เฮ้ยเวียงเวียงเวียง เอาออกมา ไม่รู้ว่าใครเป็นใครออกหัวออกก้อยยาวทั้งคู่ ไอ้ก้านยาวก้านยาววิธีเดินอย่าหันหลังก้านยาว
มาดูกันนะครับสำหรับคู่นี้
บอกไว้ก่อน เอาเหลี่ยมเอาเหลี่ยมเอาเหลี่ยม มาก้านยาว หมดไหม
ใครจะอยู่ใครจะไปทำได้หรือไม่ใครจะอยู่ใครจะเอารอดู
ยังไง
รอดูรอดู มาเอาดูกันเอาดูกัน
โอ้นี่เรียกว่าฝีไม้ลายมือศิลปะแบบไทยๆกันทีหนึ่งถูกไหมไอ้ก้านยาวสับแล้วต่อสับแล้วเหวี่ยง มาเพชรโอ้ย กรรมการต้องแยกต้องแยก
เราไม่ต้องเชียร์ก็ได้ครับเอาเชียร์เอาเองเลยนะเชียร์เอาเองเลยใครจะสั่งใครจะอยู่ใครจะไปมาดูกันไม่มีลากันอยู่แล้วไม่ลีลากันอยู่แล้ว
เดินเดินไอ้ก้านยาวเดิน
มีเยอะเยอะไม่ลีลากันอยู่แล้ว
ก็เป็นมวย เดินเดินไอ้ก้านยาวหันหลัง เรียงไหมไม่เทเลย โอ้ ระฆังดังหมดยกที่สามดูว่าจะออกที่ใครแดงหรือน้ำเงิน แดงเลยโอ้ ไอ้แดง โอ้ โห ตอนนี้ถือว่าแดงเก็บชัยชนะแบบ